นะฮะแต่ว่าที่ผมว่าเนี่ยในภาพกว้างเนี่ยถ้าหากฝ่ายที่อยากจะมีการเลือกตั้งให้เร็วเพื่อจะได้กลับมามีอำนาจอีกและ แต่ดำเนินการเช่นนี้มันเป็นอุปสรรคของตัวเองมากกว่า
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ช่วยมันไม่ช่วย
แต่นี้รถที่
ถ้าเป็นเช่นนั้นนะฮะ
ครับรถที่ระเบิดเป็นรถที่ถูกลักขโมยมาจากภาคใต้
ครับ
มีการใช้ทะเบียนปลอม มีการต่อวงจรโดยมีการต่อลักษณะเดียวกับที่ก่อสถานการณ์ในภาคใต้แล้วก็เชื่อมโยงไป สำหรับผู้รับผิดชอบสบตเก่า
ครับ
ก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอำนาจเดิมถ้ามองไปอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะมองเป็น
อืม อืม
เรื่องการแสดงสัญลักษณ์เชิงอำนาจนักการเมือง
ใช่
อยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับใช่ครับถ้าหลักฐานอย่างนั้นมากขึ้นนะฮะมันก็ชี้ไปเหมือนกัน
ไหมครับ ครับ ครับ
ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่ามันทุกอย่างมันก็เป็นไปตามหลักฐานและคนเรานี่ทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องทิ้งร่องรอยไว้ทั้งนั้นแหละครับไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่ไม่มีการทิ้งร่องรอยนะฮะมันเป็นความจริงอย่างนั้น
ครับ ครับ
ไอ้ร่องรอยเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกคลูเนี่ยคลู
ครับ
ที่จะพิสูจน์ว่าใครผิดใครถูก หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้สำคัญมากครับ
ทีนี้เหตุผลทางธรรมชาติอีกอันหนึ่งก็คือพอเกิดระเบิดขึ้น ผลกระทบในเรื่องการท่องเที่ยวซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ช่วงเทศกาล
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมันก็เหมือนกับตบหน้ารัฐบาลนะถ้าหากเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่ามันเราต้องการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มากขึ้นแล้วเอาวันสงกรานต์นี่เป็นหลักด้วย
ครับ ครับ ครับ
<laughs> กลับไปเกิดที่สุราษฎร์
คิดว่ามีผลกระทบเยอะไหมครับในความคิด
อันนี้ผม ไอ้คนที่เขาจองตั๋วจะไปแล้วมันก็มาอยู่แล้วนะ
ครับ
มันวันนั้นมันเป็นวันที่ แต่ว่าทีหลังดิ after effect นะผลตามมาทีหลังเนี่ยนั่นจะบอกมากกว่าวันนั้นมันเกิดขึ้นแล้วไม่ความคนนักท่องเที่ยวมาแล้ว
ครับ ครับ
ว่างั้นนะ มันคง
แต่นี้อีกอันหนึ่งที่เป็นประเด็นก็คือหลายคนบอกว่าเป็นการท้าทายมาตรา 44
44
ในความเข้าใจของท่านเองมองว่ามาตรา 44 เนี่ยในแง่ของการ ดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ยเมื่อเทียบกับกฎอัยการศึกเนี่ยท่านมองว่าไง
มาตรา 44 มันใช้เฉพาะกิจแต่นี้พอดีวิธีการของรัฐบาลเนี่ยเขาก็ออกมาเป็นระเบียบที่จะให้ทหารมีอำนาจเช่นตำรวจนะฮะ
เช่นเจ้าหน้าที่ครับตามกฎหมายอาญาครับ
อันนี้ก็เป็นความ ฉลาดของเป็นความ คิดแบบมุมกว้างเพื่อจะได้วางพื้นฐานสำหรับที่จะใช้มาตรา 44 ได้เพราะถ้าหากมาตรา
ครับ
44 ให้ไม่มีพื้นฐานอย่างที่พรบที่ออกมาไว้ก่อนเนี่ยนะฮะไม่มีวางพื้นฐานไว้เช่นนั้นแล้วถ้ามันใช้มาตรา 44 ทีแต่ละกรณีนี่ก็เดือดร้อนแน่
ครับ
ผู้มีอำนาจคสช.ก็จะต้องใช้แบบฟุ่มเฟือยแบบตลอดเวลาซึ่งก็ไม่ควรนะครับ
ครับ
ไม่ควร มาตรา 44 มันจึงเป็นอาวุธสำคัญในการที่จะรักษาความสงบขณะนี้นะครับแต่ว่า อำนาจถ้าถูกท้าทายมากๆขึ้นเรื่อยๆมันเสื่อมได้เหมือนกัน
ครับ
มันเสื่อมได้เหมือนกันอันนี้เป็นธรรมดาธรรมชาตินะครับ
ในการใช้มาตรา 44 กรณีความมั่นคงดูเหมือนกับสมเหตุสมผล
ครับในกรณีอย่างนี้ก็เพื่อรักษาความปลอดภัยของสาธารณะใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีไปใช้กับกรณีบุกรุกป่าก็ตามกรณีของ ที่หลายคนพยายามจะให้มีการผ่าทางตันโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานเนี่ย
แต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความเป็นการเมืองมันอยู่ในตัวมันเองเสมอนะครับ
ครับ
รัฐบาลก็ต้อง ชั่งน้ำหนักว่าจะใช้มาตรา 44 เนี่ย ขอโทษนะพูดภาษาชาวบ้านนะได้ใจประชาชนหรือไม่ ถ้าได้ใจประชาชนก็การใช้มาตรา 44 ก็จะมีคนสนับสนุน แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปใช้มาตรา
ครับ
44 แล้วไม่ได้ใจประชาชน นะครับ ผิดล็อกขึ้นมานี่ก็มีปัญหา
ตรงนี้เป็นจุดสำคัญว่าจะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเนี่ยเป็นความต้องการของประชาชน
จุดสำคัญครับ ครับ ใช่ครับผมคิดอย่างนั้นนะผมคิดอย่างนั้นนะถ้าเราเป็นผู้มีอำนาจเราก็ต้องคิดอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าหากใช้ไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์กับคนส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เพื่อ แก้แค้นนะฮะหรือว่าเพื่อ จุดประสงค์เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันผมว่าอย่างนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าหากใช้อย่างเช่นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับป่าสงวนนี่มันก็ป่าสงวนนี่มันก็ทำสร้างประเด็นขึ้นมาหลายอาทิตย์แล้วไม่ใช่เหรอครับเรื่องการบุกรุกป่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
อันนี้เขาเป็นวิธี เขาเรียกสร้างบรรยากาศ ให้ประชาชนมองเห็น
ทีนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าในการดำเนินการกับทางผู้ที่บุกรุกป่าโดยเฉพาะในทุนเนี่ยหลายคนก็
ภัยอันตราย
รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะกระทำมานานแล้วแต่ว่าสิ่งที่มีคำถามต่อมาก็คือแล้วคนในรัฐบาลล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประเด็นตรงนี้มันเป็นมุมที่
มุมกลับก็คือคนในรัฐบาลหรือข้าราชการเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าคนในรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ สมรู้ร่วมคิดนะครับ
ครับ
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะความหละหลวมทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะไปสร้างบ้านอยู่ติดทะเลอะไรต่างๆนี้ความจริงแล้ว ติดแม่น้ำลำคลองเหล่านี้เป็นสิ่งที่หวงห้ามทั้งนั้นนะ เป็นที่สาธารณะนะถ้าหากเจ้าหน้าที่ไม่เพิกเฉยหรือว่ามองเห็นช่องโหว่ช่องว่างของ
ครับ
กฎระเบียบแล้วก็ อะไรก็ <laughs> ปล่อยปละละเลยมาถ้าไม่ปล่อยปละละเลยมันไม่เกิดขึ้นแล้วครับบ้านเมืองเรามันเรียบร้อยกว่านี้แต่ว่า
ทีนี้หนังสือพิมพ์ที่เขามีการไปสอบสืบมาก็เห็นว่ามีรายชื่อรัฐมนตรีบางท่านเนี่ยก็ยังมีที่ดินในเขตป่าเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ท่านคิดว่าอย่าง
ก็ ต้องจัดการไปตรงไปตรงมานะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้
อันนี้ต้องเรียนถามท่าน
<laughs> ช่วยไม่ได้
คุณวีระว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับกำลังมองออกไปที่กลุ่มใหญ่ว่ามีการบุกรุกป่าแต่คนที่อยู่ในครม.เองในคณะรัฐบาลเองเนี่ย ตรงนี้ลำดับขั้นตอนน่าจะเป็นลักษณะยังไงครับ
เออ ผมมองอย่างนี้มากกว่านะ
ครับ
ถ้า นายกประยุทธ์เนี่ยนะครับแกจะใช้มาตรา 44 เนี่ย จัดการกับเรื่องการบุกรุกทำลายป่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ถามว่าผมเห็นด้วยไหมนะ จริงๆเนี่ยถามว่ากฎหมายที่มีอยู่มันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะ
ครับ
ถ้าไม่งั้นถ้าใช้ไม่ได้เนี่ยผมว่า ต้องรื้อออกไปแล้วไม่ต้องไปใช้มันประกาศยกเลิกไปแล้ว ไอ้ที่มันยังไม่ประกาศยกเลิกแสดงว่ากฎหมายมันมีอยู่
ครับ
กฎหมายมีอยู่แล้วใช้ได้ไหม ที่ใช้ไม่ได้เพราะอะไร
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่ากฎหมายมันล้าสมัยหรือว่ากฎหมายมันอ่อนไป แต่คนบังคับใช้กฎหมายต่างหาก
ครับ
นี่คือตัวปัญหาที่ผ่านมานะครับคือคนที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษากฎหมายทำเสียเอง ที่ผ่านมาเอาละ ตรงนี้คือปัญหาที่แท้จริง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการลูบหน้าปัดจมูก เรื่องของการที่ใช้อำนาจนะครับที่พูดง่ายๆว่ามันเป็นระบบอุปถัมภ์ขอกันไปขอกันมาจนเกี้ยเสียกันจนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อ้างผู้ใหญ่คนนั้นอ้างผู้ใหญ่คนนี้ นะครับ แล้วก็ทำให้กฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถบังคับใช้ได้ เอาละแต่ถ้าคุณมาใช้มาตรา 44 เนี่ย
ครับ
นะครับมันจะมีคำถามตามมาเลยว่า คุณเลือกใช้ไหม
ครับ
ตรงนี้เราจะเป็นปัญหาต่อมาละที่สำคัญเลยล่ะครับ
เลือกปฏิบัติหรือไม่
มันจะเลือกปฏิบัติหรือไม่ตรงนี้แหละผมถามคำเดียวว่า
ครับ
คุณเอาอะไรเป็นหลักประกัน นะครับ ถ้าคุณจะใช้อำนาจตามมาตรา 44 เนี่ยผมว่ามันควรใช้จัดการกับคนที่รักษากฎหมายดีกว่าครับ
อืม
ใครที่มีหน้าที่อะไรถ้าคุณไม่ทำเนี่ยใช้มาตรา 44 จัดการกับคนเหล่านี้ดีกว่า แต่ผมยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับที่บอกว่า ให้อย่างเช่นป่าไม้ขอความร่วมมือกับทหารหรือตำรวจขอความร่วมมือกับทหาร
ครับ
ให้เข้าไปเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายนั้นๆหรือตามประมวลกฎหมายอาญา เป็นเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญา ถ้าอย่างนี้นี่ผมกลัวตรงไหนรู้ไหมครับผมกลัวว่าทหารเนี่ยจะใช้อำนาจเกินเลยไหม
ครับ อืม
เพราะทุก
เพราะถือว่านี่เป็นสิทธิ์ของประชาชนพื้นฐาน
ทีมันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดคุณ
ครับ
เหมือนสมัยหนึ่งเห็นไหมสมัยคุณทักษิณเนี่ย ใช้นโยบายปราบยาเสพติด ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็มีการอะไรเขาเรียกอะไร ฆ่าตัดตอน
ไม่ไปวัดไม่ไปวัด
ฆ่าตัดตอนเห็นไหม
ครับ
มันเกินเลยไงผมถามว่าไอ้การที่มันใช้อำนาจเกินเลยนี่ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าจะใช้มาตรา 44 ผมแนะนำนะแนะนำนายกประยุทธ์ว่า
ครับ ครับ
ควรจะใช้มาตรา 44 จัดการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดูแลกฎหมายนั้นๆแหละครับ
อืม
ใครละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต จัดการเลยครับใช้มาตรา 44 จัดการกับเจ้าหน้าที่ ตรงนี้ต่างหากเพราะกฎหมายมันมีอยู่แล้วกฎหมายป่าไม้กฎหมายพรบอุทยานอะไรต่างๆที่ชาวบ้านตาดำๆเนี่ยไปเก็บเห็ดไปเก็บกิ่งไม้ไปเก็บของป่าจับติดคุกเป็น10 ปีได้
ครับ
แต่ที่ไอคนที่ไปบุกรุกป่าบุกรุกหนองน้ำสาธารณะนี่ผมไปตรวจมาเนี่ยนี่ผมก็เพิ่งไปตรวจหนองบงคายที่ อำเภอเชียงแสนนะครับรอบหนองบงคายเนี่ยมีการบุกรุกของผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยศนายพลอย่างเงี้ย
ครับ
เห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับที่นั่นก็บอกว่ารู้แต่พูดไม่ออกเดี๋ยวโดนลูกปืนนักการเมืองชื่อดังของจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จันก็ไปลุกตั้งเยอะแยะ
อืม
เห็นไหม
ครับ
อย่างเนี้ยในจังหวัดกาญจนบุรีผมก็ไปตรวจมาปรากฏว่าติดหน้าบ้าน พลตำรวจตรี อดีตผู้การจังหวัดอย่างนี้สสอย่างนี้ อดีตรัฐมนตรีอย่างนี้ เอาจริงไหม
อืม
ถ้านายกประยุทธ์เอาจริงนะ
ครับ
เอาจริงนะต้องเอาจริงๆนะใช้มาตรา
ครับ ครับ
44 ให้ทหารเข้าไปจัดการไปลุยเนี่ยลุยให้หมด ผมจะบอกให้เลยเดี๋ยวจะไปเจอตอภาคเหนือผมไม่อยากพูดอะไรมากถ้าไปเจอตอภาคเหนือแล้ว คุณจะหนาว
ซึ่งจะได้ศรัทธาประชาชนกลับมามากมายเลยถ้าทำอย่างนี้จริงเจ้าหน้าที่ใหญ่ขนาดไหนก็สามารถดำเนินการเด็ดขาดได้
ก็ขอให้มันจริงเถอะแต่อย่างที่ผมบอกนะแก้ไม่ยากหรอกคุณไปจัดการกับใช้มาตรา
ครับ
44 จัดการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่รักษากฎหมายเถอะคุณไม่ต้องไปให้อำนาจทหารเข้ามาช่วย
ครับ
เพราะมิฉะนั้นเนี่ยคุณจัดการไม่หวาดไม่ไหว
ครับ
ให้อำนาจนะฮะ ตามมาตรา 44 เนี่ยไปจัดการจี้กับข้าราชการ
ครับ
ที่มีหน้าที่ไม่ว่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน นะครับ ที่ตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
ครับ ครับ
นะครับเราจะพบปัญหาเยอะแยะ แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมอุทยานนี่เองนี่แหละครับที่ทำให้ป่ามันหายหมด นะทำให้ป่ามันเสียหายนะครับแล้วก็ยังไปเกี่ยวข้องอย่างเช่น ไปตัดไม้ทำลายป่าเสียเองเสร็จแล้วเนี่ยมีประชาชนเนี่ยเขาไปพบก็ไปอุ้มฆ่าเขา
ครับ
นี่
อืม
จำได้ไหมบิลลี่เนี่ย
บิลลี่ฮะครับ
ที่เพชรบุรีเนี่ย แก่งกระจานเนี่ย
ซึ่งหายตัวไปยังไม่พบ
บิลลี่เนี่ยนะนี่ผมนี่เป็นอนุกรรมการของกรรมการสิทธิมนุษยชนคณะอนุกรรมการสิทธิพลเมืองและการเมืองผมนี่แหละเป็นคนร่วมตรวจสอบคดีนี้อยู่นะ
ครับ ครับ
เรียกตำรวจมาสอบแล้วเรียกทุกฝ่ายมาสอบแล้วเนี่ยโอ้โห ทุกฝ่ายเห็นชัดเจนตรงกันเลยว่าปัญหามันเกิดจากเจ้าหน้าที่นั่นแหละในพื้นที่
อืม
เพราะหลักฐานก่อนที่บิลลี่จะหายตัวไปเนี่ยบิลลี่ไปแอบถ่าย ภาพชัดๆจะว่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยานที่นั่น ตัดไม้ครับ เห็นไหม
อืม
แล้วก็เรื่องของป่าอีก
ครับ
นี่แหละครับผมถึงบอกว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันไปจัดการกับเจ้าหน้าที่เถอะนะคุณไม่ต้องให้ทหารเข้าไปมีอำนาจเพราะเป็นงั้นเดี๋ยวทหารไปมีอำนาจแล้วก็ไปทำอะไรเกินเลยเนี่ยแทนที่จะเป็นประโยชน์คนจะด่าทหารนะครับผมจะบอกให้
เพราะฉะนั้นข้อยืนยันตรงนี้กฎหมายมีอยู่มีผลใช้บังคับ เพียงแต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจผู้ที่เกี่ยวข้อง
ที่ผ่านมาปัญหามันอยู่ตรงนี้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
คือ ผมก็เกรงอย่างนั้นเหมือนกันนะในแง่ที่ใช้ทหารเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นรัฐทหารไม่ใช่รัฐตำรวจ
ฮะ คือ
<laughs> แต่นี้มันที่
ฮะมันไม่ได้นะมันไม่ได้ทำงั้น
ตอนนี้เท่าที่ผมฟังอยู่เนี่ยเท่าที่ผมฟังอยู่นะอาจจะผิดหรือถูกคืออย่างสมมติเราจะจัดการกับพวกข้าราชการเนี่ยคือจัดการอะไรก็ตามในเมืองไทยเนี่ยต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกทีถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องความผิดนะฮะมันเป็นอย่างนี้เสมอฉะนั้นพอเครื่องมือคือตำรวจเนี่ยใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่รู้จะทำไม่รู้จะไปพึ่งใคร มันลำบากตรงนี้ราชการไทยอย่างเวลาผมเป็น ก่อนเป็นผู้บังคับบัญชาในกระทรวงเนี่ยนะฮะเกิดความผิดขึ้นมาทีไรนะก็ต้องไปพึ่งตำรวจ
ครับ ตำรวจครับ
แล้วเขาก็ไม่เดินเครื่อง <laughs> ไม่ติดตาม
คือรับเรื่องแล้วเข้าลิ้นชัก
รับเลยเข้าลิ้นชัก
ครับ
ถึงก็มีการพูดกันว่าเอ๊ะพวกเราเตยเงินเพื่อจะไปเอาเงินให้เขาดีไหม
อืม
ท่านอธิบดีบอกไม่ได้ไม่ยอม ขอให้ทำตรงไปตรงมาเราก็ทำตรงไปตรงมานะฮะ
อืมครับ
ก็เป็นตำรวจตอนนี้ที่ผมฟังดูเนี่ยเขาเอาทหารเข้ามาในแง่นี้นะอาจจะผิดหรือถูกเพื่อที่จะมา เขาเรียกอะไร
เป็นหน่วยงานพิเศษเพิ่มขึ้น
สร้างความสมดุล สร้างความสมดุลขึ้นคือมองกันไปมองกันมาเข้าใจนะฮะทหารไปคอยดูว่าเร่งให้ตำรวจทำตำรวจก็ต้องมาคอยดูว่าทหารไม่ผิดแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการคาดคะเนนะฮะว่าทำไมเอาทหารเข้ามาแต่อย่างที่คุณวีระพูดเนี่ยถ้าหากว่าภาพพจน์ออกมาว่าเป็นทหารทำหมดทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นการ
ครับ
รัฐทหารกันไปอีกมันก็เป็นไปได้แต่ตอนนี้เขาต้องการที่จะให้
ครับ สร้างสมดุล
สร้างสมดุลนะฮะแต่จริงหรือเท็จยังไงก็ลองไปตรวจสอบดูตรงนั้นประเด็นคือว่า
ครับ
มันทำแบบ ตรงนี้ที่ผมกลัวว่าสร้างหลักฐานที่ลวกๆนะครับไม่ใช่หลักฐานที่ จะ ที่เรียกว่าตรงไปตรงมานะครับไอ้ตรงนี้ก็เรื่องอคติเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวมันมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยพอเป็นเจ้าหน้าที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ โอกาสที่จะทำผิดพลาดก็มีเยอะอย่างนั้นมันก็ต้องมีการตรวจสอบอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
ครับ
จึงสมมติว่าโบนันซ่าเนี่ยที่ไปตรวจสอบดูเนี่ยแล้วก็ปักเขตว่าตรงนี้เป็นป่าเนี่ยไอ้ทนายความฝ่ายโน้นก็บอกอันนี้ไม่ใช่ป่า
ครับ
<laughs> นี่ก็เถียงกันแล้ว
แล้วก็โยงไปที่กรมที่ดิน
ก็เถียงกัน กรมที่ดินนี่ครับ
ซึ่งกรม